ตาบุญมาอีกแล้ว เออวันนี้วันที่สองเมษาสองห้าหกสี่เนาะ ตาบุญ ไม่มีอะไรจะทำ เห็นแมคโครเขา ขุดคลองให้ เราก็ดีใจจะได้คลองกับเขา มีสระมีห้วยหนองคลองบึงไว้กับนา ตาบุญก็ดีใจถ่ายวิดีโอเอ้ยย้อนสอนจะเป็นยังไงวะเนี่ยย้อนย้อนแดด นอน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 แมคโครเขาทำงานอยู่นอน เออ คลองคลองคลอง หมดกี่หมื่นก็ไม่รู้ละงานเนี้ย ยัง ยังไม่ได้คิดค่าชั่วโมงเขาชั่วโมงละพันห้าเนี่ย โน่นโน่นยาวโน่นโหย้อนตะวันเป็นไงเนี่ย เออย้อนแสงแดด จะเห็นกันไหมเนี่ย เออตาบุญตาบุญ อ้าว ตรงนี้ก็ใส่ท่อซะ เศรษฐกิจพอเพียงอะเนาะมีท่อหน้าสามก็ใส่ท่อหน้าสามเนาะ ถ่ายท่อหรือถ่ายทำท่อหรือว่าถ่ายเงาตัวเองวะเนี่ย เออ นอนแมคโครเขาอยู่โน่น กระย่องกระแย่งเดินไต เออแมคโครนี่คงจะชัดเจนดีอ่ะเพราะมัน อ่าหันหลังให้ตะวันแล้วถ่ายทำมาเนาะ นี่ แต่บุญจะได้มีคลองมีสระกับเขา ไว้ไร่ไว้นาเนาะ โอ้เก็บน้ำไว้ โอ้ต้องขอบพระคุณรัฐบาลชุดนี้เนาะ เออนี่แหละเงินของ ลุงตู่เขาเนาะเขาพัฒนามารัฐบาลชุดนี้เขาพัฒนาดี นะผมก็เก็บไว้เขาให้อะไรมาก็เก็บไว้เก็บไว้สะสมไว้ เอาไว้ทำคลองไว้นานี่แหละ เขาให้มาพัฒนาพันธุ์ข้าว ส่วนหนึ่งก็พันเอาไว้พัฒนาพันธุ์ข้าวส่วนหนึ่งก็เอามันทำคลองด้วยเนาะเอาเงินเราสมทบด้วยเนาะ ก็จะได้กลายเป็นคลองแบบเนี้ย โอ้กักเก็บน้ำไว้ใช้เนาะ เวลาฝนมาน้ำมามันจะได้ไม่ไหลลงห้วยลงคลองหนี น้ำจะได้อยู่ชุ่มชื้น อยู่ในไร่ในนาเราเนาะ เอ้ยไม่รู้ว่าตาบุญคิดถูกคิดผิดบ้า มันจะผิดได้ยังไงชาวบ้านชาวเมืองชาวช่องเขาทำกันเต็มมาเนาะ ไม่น่าจะผิดนะ ถ่ายทำวิดีโอไว้เล่นดูเล่นเนี่ย ไม่น่าจะผิดนะ ศาสตร์นี้โถ เป็นศาสตร์ที่ ดีเด่น ใช่ว่าจะ ทำนาปีมีแต่หนี้กับฟาง ทำนาปังมีแต่ฟางกับหนี้ เออมันจะแจ่มได้ยังไงเรามีแต่ฟางกับหนี้ ของเรานี่เศรษฐกิจพอเพียงของเราเนี่ย เศรษฐกิจพอเพียงของเรานี่มันได้กินทั้งปีทั้งชาติเนี่ย มีกินตลอด แต่ที่สำคัญต้องมีน้ำหน่อยเนาะพี่น้องนะ อ่ามีน้ำ มีน้ำหน่อย เออมีแผงโซล่าเซลล์ดูดน้ำบาดาล น้ำไหลประมาณไหนเราก็กะเอา ว่าเราจะทำได้พื้นที่เท่าไหร่ ทำได้พื้นที่เท่าไหร่เราก็ทำแค่นั้นเนาะ อย่าไปทำมากเกินกำลังน้ำ เพราะน้ำเรามีจำนวนจำกัด อ่าวันละประมาณหกชั่วโมง น้ำที่ไหลนะวันละหกชั่วโมงโดยเฉลี่ย เออท่อก็ออกแค่นิ้วครึ่ง ตาบุญก็ ประมาณเอา ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ส่วนคลองเนี่ยเป็นคลองไส้ไก่หรือเปล่าเนี่ยเนาะคดเคี้ยวเงี้ยวงออย่างเงี้ยเออ เอาเหอะขอว่าแต่เป็นคลองแล้วกันเก็บน้ำได้ เป็นคลองเป็นสระเป็นอะไรก็ว่าไปเหอะ ขอให้มันได้เก็บน้ำได้โอ้โหแม่โคเขาก็ทำงานให้ดีดี เออ ผู้ใหญ่ฝนพันว่าของเรานะผู้ใหญ่ อะไรนะบุญเครือหรืออะไรนี่แหละพี่น้อง เออ ผู้ใหญ่ คำเครือบุญเครืออะไรนี่แหละเนาะไม่เป็นญาติกันแท้ๆจำชื่อกันไม่ค่อยแม่น เออ จำชื่อแต่ได้เล่นๆว่าผู้ใหญ่ฝนเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เอ่ออะไรอะหมู่ที่สิบเอ็ด ตำบลดงมะลุม ก็พาแมคโครมา ขุดคลองให้ อ่ะ อ่าวันนี้ก็วันที่สองเมษา เออปีหกสี่ ต้นกล้วยเนี่ย น้ำมันท่วมมันไม่ค่อย work ก็เลยเอา จัดระบบสมัย น้ำท่วมแล้วมันก็ขึ้นโคลน พอมันขึ้นโคลน แล้วมันก็ไม่โต เลยเลยเลย เนี่ยเดิมเดิมทีมันเป็นป่ากล้วย มันเป็นป่ากล้วย น้ำท่วมมาก็กักเก็บน้ำไม่ได้ พอน้ำไปมันก็แล้ง น้ำท่วมได้ ครึ่งเดือนเดือนหนึ่ง แล้งอีกแล้ว น้ำไม่มีอีกแล้ว มันมันอย่างนี้จำเจทั้งปีทั้งชาติเดี๋ยวท่วมเดี๋ยวแล้งปีเดียวนั่นแหละ ปีเดียวเดือนเดียวนั่นแหละท่วมบ้างแล้งบ้างโอ้ย อ้าวเสียงแมคโครดังอย่างนี้ได้ยินเสียงผมเปล่าวะเนี่ย คลิปนี้จะยาวไปหรือเปล่าตาบุญว่ามันจะยาวไปแล้วคนดูจะเบื่อเนาะ นี่ดูสวนฝรั่งกิมจูเนี่ย โอ้ยแก้วมังกร เออฝรั่งขี้นก ฝรั่งขี้นกมะละกอเนี่ยมีกินทั้งปีทั้งชาติ มีกินทั้งปีหน้าแล้ง หน้าฝนก็มี ฝรั่งกิมจูโน่นโอ้ยพันแป้นสีทอง รสชาติกรอบหวานอร่อย อ่า ดูดูนี่นี่มะเฟืองยังมีเลย ชอบใจแต่ แมคโครนี่แล้วมาขุดคลองให้ประทับใจจริงๆชอบจริงๆ ฝันมานานแล้ว ฝันอยากให้แมคโครมาขุดคลองให้เนี่ย ดีใจมากมีโอกาสแล้วใส่ซะเลย กินชั่วลูกชั่วหลานทำไว้ เออเอาละคลิปนี้ยาวไปหน่อยสวัสดีครับจากตาบุญ